ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านอันนี้ก็มาการมาไทยทำการตัด ตัดรากมั้งตัดจากลายถุง
ตัด ไอ้ตัดรากขด
อ่า
ต้นทุเรียนไงเพื่อจะเปลี่ยนเปลี่ยนถุง
อ่ารากกับอ่า อ่า เปรียบเป็นอย่างต้องให้ตัดรากมัน ทุเรียน การเปลี่ยนถุง
ถ้าเกิดถ้าถ้าเราบ่ตัดราก
เออ
คือว่าทุเรียนมันจะบ่ค่อยโต มันจะบ่ค่อยโต
อืม อืมอืม ทุเรียนจะไม่โตเลยนะครับ
อ่า
มีสิทธิ์ตาย
คือมันจะเป็นรากขดอยู่ในถุงเนี่ยพอมันมันจะบกระจายออกข้างนอกไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดให้ดู
เปอร์เซ็นต์ตายก็มี อืม อ่า อ่า
เดี๋ยวผมตัดให้ดูว่ารากเป็นยังไง เดี๋ยวทำให้ดูนะ
เออลองเบิ่งได้เป็นวิธีการทำอืม
เนี่ยรากทุเรียนจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยเนี่ยรากเขาจะขดอยู่อย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ยรากใหญ่อ่ะ
โอ้โอ้นี่รากใหญ่ขวดอย่างนี้เลย
อ่าเดี๋ยวผมเอาดิน
นี่นี่ใส่บ่ได้เลยบนอย่างนี้
อ่า มันคือพอเวลาเขาปลูกไปอ่ะมันจะบ่ค่อยโตไง
อื
แล้วมันจะขดกินแต่ปุ๋ยในแค่ในเบ้าเนี่ยเบ้าในถุงเนี่ย
ม อืม อืม
เนี่ยราก เนี่ยเวลาก่อนปลูกเนี่ยต้องทำอย่างนี้เลยนะ
โอ
เช็คดูก่อน้เนี่ย รากขดเขาจะอยู่อย่างนี้
อืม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 แมนโอ้อย่างนี้เลยนี่ต้องตัดทิ้งเลย
เนี่ยเนี่ยนี่ อย่างนี้ต้องตัดทิ้งเลย
โอ้โห จริงๆแล้วคนเขาซื้อไอ้ปุ๊กนี่เขาซื้อเอาไปพักไว้เขาปุ๊กเลยเนาะเขาไม่ได้คำนึงถึงข้อนี้
อ่าเขาบ่ได้คำนึงข้อนี้แต่บางคนอ่ะเขากลัวเขาบอกกล้ารื้อไง
เออใช่ใช่ใช่ เออเออใช่ใช่
ถ้าเขารื้อรากเขากลัวมันตายไง
ใช่ใช่ต้นทุนมันแพงด้วย
ต้นทุนมันแพงแล้วแต่เนี้ย
เออใช่
แต่ถามว่าข้อแต่ถ้าเกิดเขารื้อเนี่ย
อ่ะ
ข้อดีของรากเนี่ยคือรากมันกระจาย
อืม เออนี่นี่นี่ความรู้ใหม่ๆเลย
มันกระจายแล้วมันกลัวต้นมันตายมันจะหากินเก่งไง
อืม
ถ้าเกิดเขาบ่รื้อบ่แตกดินอย่างเงี้ยอันอย่างเงี้ยเราจะเพิ่งแตก
เออ เอออ๋อ
เวลาเราเราใส่ถุงเราค่อยแตก
อืมอืมอืมเออเออเออ
เรารื้อแค่ครึ่งเดียว
อ๋อคราวนี้ก็ตัดรากเลยใช่ไหม
อ่าคราวนี้เดี๋ยวก็ตัดรากตัดรากขดออกเลยเนี่ย้
โอ โอ้โอ้ อืมนี่
เนี่ย
เออ
นี่ดูราก
นี่เป็นการตัดรากโอ้โห รากครึ่งต้นรากใหญ่รากแก้วเลยแล้วเนี่ย <laughs> ถ้าคนทำให้เป็นนี่ไม่รอดนะดูดูแล้ว
อ่าคือถามว่ามันมันรอดมันรอดอะรอดอยู่แต่คือว่ามันจะ
เออเลย เออ โอ้โห
ค่อยๆปีทำไมทุเรียนปลูกไปปีนึงหรือเจ็ดเดือนทำไมทยอยใบแห้งตาย
อ่า อ่า อ่า
เพราะคือว่ามันรากรากมันบ่ก็เดินไง
เออ สาเหตุ สาเหตุคือรากบ่เดิน
อ่า
รากขดหากินบ่ได้
รากคนหากินบ่ได้
อืมเราตัดตัวนี้มันจะสร้างรากใหม่ทันที
อ่ามันจะสร้างรากใหม่แล้วตอนเนี้ยเนี่ยรากพวกเนี้ยเนี่ย
อ๋อ เป็นรากฝอยพวกนี้
อ่ามันจะเป็นรากไม้เนี่ยเนี่ย
จะหากินโอ้ อืมอืมอืม
มีธาตุอาหาร
โอ้โห
มันจะบ่ดึงอ่าตัวนั้นไง
เออโอ้ นี่คือความรู้ เออที่เคยทำมา
อ่าที่ทำมา
ประสบการณ์ประสบการณ์มาแบบนี้
อ่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าดูต้นนี้เดี๋ยวผมเอาต้นนี้มาให้ดูที่ว่าผมเปลี่ยนไปแล้ว
เออ อืมนี่ อ่าอ่า อ่า เราดูตัวนี้ที่เขาเปลี่ยนไว้เด้อนี่ เนี่ยเป็นส่วนเลยอยู่นี่มีเขาเพาะไว้เต็มเลยนะเนี่ยมีแต่ทุเรียนทั้งนั้นเลยนี่ นี่
นี่
เห็นไหม ดูตัวนี้เนี่ย
นี่เดี๋ยวผมให้ดู
โอ้โหเทปเลยนะ อืมนี่ โอ้โหยอดอะ
มาชม
อื้อหือยอดยอดดูยอด ดูยอดตัวนี้
เนี่ย
โอ้ โอ้โห
อันนี้ผม เออผมรื้อเหมือนต้นนี่เลยแต่อันนี้เป็นหมอนทองแต่อันนี้เป็น
นี่ โอ้
แดงอินโด
โอ้โห
ผมรื้อเหมือนกันอันนี้
เห็นไหม สภาพตอนเลือกก็เหมือนกันนี่
เหมือนกันเหมือนกันเลยครับรื้อเหมือนกัน
อืม โอ้โหอืม
ผมทดลองทำแล้วไงแล้วมันมันได้ผลจริง
เออ ได้ผลจริงได้ผลเร็วด้วยนะ พับเดียวเบื้องเบื้องเดือนวะเบื้อง้เดือนวะ
อันนี ไซส์นี่ผมเปลี่ยนถุงมา
เดือนบ่
ได้ประมาณเดือนครึ่ง
เดือนครึ่งเนาะเออเออ
เออประมาณเดือนครึ่งเนี่ยดูการเดินยอด
โอ้โหนี่ดูยอดนี่นะ โอ้โห
ให้ให้รื้อรื้อรื้ออย่างนี้แล้วเวลาปลูกอ่ะ
อืม โอ้
ให้เรากระจายรากอย่างเงี้ย
อื
ใส่ถุงอ่ะแล้วก็ส่งส่งตรงนี้เนี่ยส่งส่งอย่างเงี้ยให้ดินตรงเนี้ยมันแตก
ม อ๋อ โอ้นี่นี่นี่
เนี่ย
ความรู้เลยนะครับเกษตรกรผู้ใดสนใจนี่
ให้ให้ให้ดินตรงเนี้ยมันแตก
นี่คือความรู้ทั้งนั้นเลย
พอดินมันแตกเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ถุง
นี่ เห็นไหมวิธีการเขาเจ้าเขาเขาบ่ห่วงนะวิชาเนี่ยดูดิ
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูใส่ถุง
วิชาเขา
นี่บอกหมดเลยเนี่ย
เนี่ย โอ้โห
เนี่ยแล้วก็อย่างนี้
นี่ อืม
แล้วเราก็มาส่งส่งในนี้
นี่ อื
เนี่ยก็จัดจัดรากในนี้
มนี่นี่นี่
จัดในนี้ จัดให้มันแตกๆดึงรากออกพยายามดึงรากออก
อืม
ให้ชนถุงไว้
โอ้โอ้สร้างรักแต่งรักให้ไหมให้สนถึงเออ
อ่าแต่งราก คือว่าให้รากมันมันกระจายอ่ะ
อืม
แล้วก็ดินใส่เลยดินที่เราหมักไว้เนี่ย
อ๋อดินหน้าดินดินหมักไว้นี่ได้เบิดเลย
อ่าดินนะแต่คือถ้าดินดินปุ๋ยหมักบ่ได้นะครับต้องเป็นดินหมักก่อนดินหมักเป็น
เออ เออ เออ
คือ
ดินตามส่วนตามอะไรพวกนี้เหรอเออ
ตามส่วนแล้วก็มีเศษมูลสัตว์หมักไว้ก่อนนะอย่างน้อยอ่ะคือหนึ่งเดือน
เออ เออ เป็นดินที่หมักไว้ก่อน
อ่าแต่ปุ๋ยเม็ด
เออ เออ
ทุเรียนบ่มักเลย
เออ
ตอนเปลี่ยนถุงอะนะอย่าอย่าอย่าใส่ปุ๋ยเม็ด
อ๋อ นี่นี่นี่
ให้เป็นใส่พวกชีวภาพ
ความรู้เลยนี่ความรู้ทั้งนั้นเลยเกษตรกร กับผู้ที่สนใจ นี่นะเขามาเปลี่ยนของเขาพูดมันสองสามร้อยต้นที่เปลี่ยนอยู่นี่ ทั้งมะนาวทั้งอย่างนี่นี่
เนี่ย เสร็จแล้วหนึ่งต้น
นี่เรียบร้อยเห็นไหมโอ้โห
แล้วอย่างนี้ไปเปลี่ยนอย่างนี้ไว้เดือนครึ่งจะได้เป็นสภาพเนี่ย
นี่ โอ้โห อืมอืมอืม
นี่จะได้เป็นอย่างนี้
ตัวที่สมบูรณ์
อ่า
สมบูรณ์แบบมากที่สุดเลย
สมบูรณ์แบบเดี๋ยวผมให้ดูไอ
เออ เออ
อันนี้ไซส์ที่เอามาทีแรกเลยนะ
เออ
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมมาให้ดู
นี่
นี่
อือหือ
นี่ไซส์เดียวกันกับต้นเนี่ย
ที่บริบริท่านเถอะ
อ่าบริเปลี่ยน
โอ้
เนี่ย
ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยน
อ่าตัวนี้บริเปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยน
อ่า วังที่สองอันนี้เปลี่ยน
อ่าคือมา
โอ้โหผิดกันเลยเนาะ
มันมาชุดเดียวกันไงนี่นี่เดี๋ยวผม
เออ เออ โอ้โหดูยอดที่น่ะดูยอดโอ้โห นี่
การการเดินยอดไงเนี่ยชุดเดียวกัน
โอ้โห
เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้
เนี่ยชุดเดียวกัน แต่ชุดเนี้ยมันบ่ได้เปลี่ยนชุดนี้เปลี่ยนดูเปลี่ยนถุงเนี่ย
โอ้ เออ อ๋อ
การเจริญเดินของยอดไง
โอ้โหยอด
เนี่ย
ใบยางสวยใบแบบ
อ่า นี่ชุดนี้กำลังแตกเนี่ย
ขาวออกมาเลยอ่ะอื
แล้วก็ถ้าเราบ่เปลี่ยนถุงจะอยู่อยู่สไตล์นี้
ม เออ แล้วก็บ่ไปหน้ายอดบ่บ่แทงยอดง่ายเชีย
อ่าย้อนจะบ่เดิน
เออยอด ยังบ่เดินเท่าไหร่นะยอดบ่เดิน
คือล่างเป็นรากขดไง
เออโอ้โอ้ อันนี้ซื้อมาก็ต้องแต่งดูดี ต้องก่อนสิลง
ก่อน ก่อนเราลงแปลงปลูกประมาณ
เนี่ย
เดือนครึ่ง
นี่
ก็ลงแปลงปลูกเดือนครึ่งเอา
อ่าเดือนครึ่งก็ต้องลงโอ้
ตัดถุงแล้วก็แต่งราก
เออ
เปลี่ยนถุงมาอย่างเงี้ย
เอา
เดือนครึ่งค่อยค่อยลงแปลงปลูกได้
ถุงใหญ่ใส่ โอ้
คืออย่างเงี้ยเราจะลงแดดร้อยได้เลยไง
โอ้คือบ่ต้องมุงสเล็ม
บ่ต้องมุงสแลนละคือต้นจะแข็งแรงละ
อ้าว อืมแน่นอนแน่นอนแน่นอน
คือพอเราเลี้ยงอย่างนี้ไว้เนี่ยเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมจะมาเลี้ยงไว้อย่างนี้ใต้สแลนก่อน
อืมอืม เออตักสแลมเออตักสแลมอืม
ใต้สแลนสิบห้าวัน ใต้สแลนสิบห้าวันแล้วตอนนี้ผมก็จะลงแดดร้อยละ
เออแล้วค่อยๆเลื้อออกไปสแลมเออถึงสิบห้าวันเออถ้าพื้นตัวได้
อ่าแล้วก็สแลนเอาแต่ เวลาเราเปลี่ยนถุงอย่างเงี้ยเนี่ยต้นมันนอนอย่างเงี้ย
อืม เออ เออ
ให้เราเอาไม้มัดพยุงไว้ก่อน
เอา
เนี่ยเชือกปอมัด
ค้ำไว้ก่อนพยุงไว้ก่อนอืม
อ่าค้ำไว้ให้ให้ต้นมันแข็งก่อน
เออ เออ
เนี่ยพอมันมัดไว้สิบห้าวันแล้วต้นมันก็จะตั้งพอตั้งเสร็จเขาก็เอาออกเลยมันจะเป็นทรงนี้เลย
โอ้ เออ เออเออ อันนี้คือ
แล้วบ่ต้องไปพางสแลน
อันนี้คือใส่ได้แล้ว
อ่าใส่ได้แล้ว
บ่ต้องพางได้เลยอันนี้
แล้วก็บ่ต้องไปรื้อรากละ
เออสู้แดดร้อยเลยกันเนี่ย
คือสู้แดดร้อยคือเวลาเราปลูกเนี่ยเราตัดนี่แล้วก็ลงเบาได้เลย
อืม อืม เอา
คือเราบ่ต้องกลัวเหี่ยว
เออเออบ่ต้องไปยุ่งกับยากรักแล้วตอนนี้
อ่าบ่ต้องยุ่งกับรากข้อดีของการเปลี่ยนถุง
เออ
ตัดรากแต่งไว้ก่อน
โอ้
ฟอร์มต้นไว้ก่อนเดือนครึ่งก่อนลงแปลงปลูก
เออ นี่การฟอร์มต้น
อ่าครับ
อืม
อันนี้ก็เป็น
เออ
ผมได้ลองทำมาแล้วไง
เออเป็นเทคนิคที่ทำมาแล้ว
อ่าเป็นเทคนิค
ที่ประสบการณ์มาแล้ว
ที่ประสบการณ์ที่ทำมาแล้วตอนนี้ผมกำลังลง
อืมเออ เออ
แปลงปลูกสี่ร้อยต้นอ่ะ
จาก จากรถเนี่ยสี่ร้อยต้นนี่จะลงเตรียมพร้อมไปลงนี่ เออ
สำหรับท่านใดสนใจก็
เออ
ติดตามได้ทาง
เออ
YouTube ของช่อง
เออ
น้าชาย
ทำทำ
ช่องอะไรนะ
กินดีอยู่ดีพาทำพาเที่ยว อืมเนี่ยติดตามไปเลยครับนี่เพราะว่าช่องนี้จะอัปเดตส่วนนี้โดยเฉพาะเลย
อืม ติดตามได้เลยครับกับ ส่วนของ
ของฟาร์มนี้โดยเฉพาะ
อ่าครับคือผม
ของนายประดิษฐ์คำวง
อ่าผมออฟความหนุ่มใหญ่ยุทธยา
เออเออฟาร์มหนูใหญ่เนี่ยผมจะว่าที่
แต่คือว่านี่ให้น้าชายเขาจะ
อัปเดตเข้ามาทำที่
ทายทำไง
เออ
ติดตามได้เลยแต่นี่ผมตอนนี้ผมแปลงหลักเลยอ่ะผมลงทุเรียน
เออเออ
แล้วกับฝรั่งแดงอโยธยาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
อืม อืม อืม
แค่ ส่วนมากเขาบอกว่าทุเรียนอะปลูกยากปลูกยากแต่สำหรับผมนะผมผมได้ผมที่ผมลองมาสิบต้นน่ะที่ผมลองทำทีแรกเลยมันพลาดไง
อืม เออ อืมบ่มีจักตัวงับบ่ตัวมันตายจากตัว
บ่ตายต้นเลย
โอ้โหฝีมือฝีมือฝีมือ
คือพลาด เนี่ยผมลองรื้อสองสามวิธีอ่ะ แล้ววิธีไหนดีสุดอ่ะเนี่ย
คือวิธีนี้ work ที่สุด
อ่าวิธีรื้อรากอย่างเงี้ยผ่าน
คือรักโอ้โห อืมอืม นี่ประสบการณ์มาแล้วนี่ทำมาแล้ว เออที่เป็นฟาร์มเออนี่คือที่เอาจริงแล้วกันนี่
คือนี่ทำจริงอะ เอาจริง
เออโอเค อืมมีอะไรจะแนะนำเกษตรกรอีกไหมว่าเฮ็ดไหนได้
คือ
ต้องปุ๋ยรองพื้นไหมเวลาขุดหลุมขุดอย่าง
คือไอ้หลุมที่ปลูกอ่ะผมอยากให้หมัก
เออ
คือหมักหมัก
เป็นปุ๋ยคอกหรือยังไง
อ่าปุ๋ยคอกไปก่อนหมักทิ้งไว้อย่างน้อยเลยสักเดือนนึง
เออ อืมอืม
แล้วรดน้ำให้ชุ่มหมักไว้เดือนนึงแล้วค่อยแวกปลูก
โอ้
แต่ปลูกอ่ะพยายามจะปลูกลึก
อืม เออ
ถ้า ถ้าต้นเห่ารุ่นเนี้ย เราก็ขุดหลุมลึกแค่นี้พอ
เออ นี่หิ้วลอยไหมอ๋อเอาคิดไปละอ๋อปิดลัก
คือให้ปิดราก ปิดรากแค่นิ้วเดียว อ่าเพื่อบ่ให้รากโดนความร้อน
อ๋อ เออ
ปิดรากแค่นิ้วเดียวนะ
เออ
แล้วก็ดินกบเลย
เออ
แล้วก็รดน้ำ วันละครั้งหรือถ้าแดดร้อนก็ต้อง
โอ้
ไอ้กลางวันรอบแล้วก็
โอ้
เย็นอีกรอบบ่ายๆอีกรอบ
ต้องตามอากาศพร้อม
อืมเราลองดูอากาศ
เออเออใช่ใช่
เราสังเกตดูใบ
อืมอืมอืม
ถ้าช่วงประมาณบ่ายโมงบ่ายสองอ่ะใบเหี่ยวเนี่ยเราต้องให้น้ำ
โอ
ขยับเวลาให้น้ำขึ้นอีก
อืม โอ้ โอเค
เราต้องดูใบถ้าประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยใบยังใส่อย่างเงี้ยอยู่โอเคผ่าน
เออ เออ เออถือว่าผ่านแล้วมั้งโอเค
ครับ แต่ช่วงเนี้ย ทุเรียนเนี่ยชอบ ปุ๋ยชีวภาพมาก
เออ
คือสำหรับผมนะผมไม่รู้ว่าสำหรับ
เออต้อง เออเออ
<laughs> ท่านใดคือว่าส่วนตัวผมอ่ะ
เออ เออ
ผมลองกับชีวภาพแล้วมันถูกไง
จะทำเออ อืมอืม
คือมันโอเคกับ
คือมันโอเคกว่าทุกอย่างอืม
มูลสัตว์เนี่ย มูลวัวมูลควายแล้วก็หรือพวกมูลหนูเนี่ยคือผมทำฟาร์มหนูอยู่แล้วไง
เออ
ผมก็เลยลอง
คือทดลองมาแล้วมันบ่มีปัญหาแล้วตัวนี้
เอามาลอง คือมันผ่าน
เออคือมันผ่านมันยังบ่อืม
ผมก็เลยกา
อืม
ตัดสินเนี่ยผมก็รื้อรากหมดเนี่ยพวกเนี้ยผมก็ตัดเอาหมดเนี่ย
เออ ดูรากนี่เลือกมาตัดเป็นครึ่งเลยนะ
เออตัดเอาเป็นครึ่งเพราะมันเป็นรากขดไง
เออ เออนี่
เนี่ย
ถ้าเป็นคนเที่ยวก่อนตั้งแต่นึงเขาสิเสียดายเลยเขาบอกกล้ายุ่งเออ
อ่าเขาจะได้เขาเขาบอกกล้าตัดไงเนี่ยบางบางบางอันติดถุงเลย
เออเขาจะมันตายเพราะว่าต้นทุนต้นทุนแต่ละพุนแพงเออ
เนี่ยติดถุงอยู่เลย
โอ้โห นี่คือหากินบ่ได้เลยเนี่ย
อ่าหากินไม่ได้ละ
เออ
คือเขาจะบ่เดินไง
เออ
ต้นเขาจะบ่เดินเขาจะกิน
ถ้าดูดกินปุ๋ยในนี้เบิดกระจบเลย
อ่าจบเลยใบก็จะค่อยๆแห้งแห้งแห้งแล้วก็ตายเลย
เออ อื ม
แต่ต่างจากที่ว่าเราตัดรากเนี่ยพอเราตัดรากจะเป็นอย่างนี้เลย
อืม โอ้โอ้โอ
เขาจะสร้างรากใหม่
้
เขาจะกลัวต้นเขาตายไง
อืม อืม
เนี่ย เขาจะสร้างรากใหม่เนี่ยอย่างเงี้ยเดิน
อืม เออ อืม
ระยะเวลาแค่เดือนครึ่งนะ
โอ
ที่ผมเปลี่ย้นหรือรากเนี่ย
โอ้ อ่า
ถือว่าผ่านแล้วต้นแข็งแรง
อ่า
ไม้ไม้ก็จะอยู่อย่างนี้แหละ
โอ้
อ่าอยู่อย่างนี้
เออ
แต่พอเราเปลี่ยนถุงแต่งรากแล้วจะเป็นอย่างนี้เลย
ตั้ง ตรงเลยเออชูเลยเนาะกระโดงเลยมั้ง
จะเป็นอย่างนี้เลย อ่าเป็นกิ่งกระโดง
เออตึกกระโดง อืมโอเคเอาคลิปนี้เดี๋ยวมีอะไรจะฝากไหมว่าติดตามไอ้หรือไอ้ที่ยักให้บ่ได้ยักรู้ผมรู้ว่าไปหาติดต่อที่ใด
คือ ถ้า
ที่ฟาร์มหรือใด
ครับถ้าอยาก
อืม
ติดตามผมได้ที่ว่าช่องน้าชายเนี่ยช่องนี้แหละพาอะไรนะ
อ่า อ่า พากินดีอยู่ดีพาทำพาเที่ยว
อ่ากินดีอยู่ดี
อืม เออหรือว่าไปติอยากไปเที่ยวฟาร์มหนูก็ไปได้ไอ้ว่าได้
พาทำพาเที่ยว อ่าเลยจะโทรมาสอบถามกันได้โทรสอบถามผมเบอร์ศูนย์
อืมอืมโทรศัพท์นี่ อ่า
เก้าสองเจ็ดศูนย์เก้าห้าศูนย์ห้า
อืม
นี่ผมก็พูดเป็นภาษาภาษาท้องถิ่นนะภาษาเพชรบูรณ์เพราะ
เออภาษาท้องถิ่น เออภาษาไทยลมเออภาษาไทยลมอะไรเออ
ผมติดคือว่ามาอยู่ที่นี่ไง
เออ
แต่ถ้า
เออ
พูดภาษาไทยก็ถ้าอยู่อยุธยาผมจะพูดภาษาไทย
เออโอเคนึกว่าเขียนเขียนเขียนนู้น
อ่ะ
อ่าจังหวัดดีนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวโอเค